สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะสำหรับเอาใจนะคะ เอาใจสำหรับลูกค้าที่อยากได้กระบะราคาไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ วันนี้มารีวิวจัดให้ตามคำขอแน่นอนนะคะสำหรับนะคะคันนี้นะคะ ราคาเป็นแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมด้วยกระบะสี่ประตูดีเซลแท้เลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมแคริบอยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ เป็น Toyota Tiger นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ สองจุดห้า อี ปี คันนี้เป็นปี สองพันสาม นะคะ รายละเอียดรถบอกได้เลยว่าเป็นรถบ้านแท้นะคะสำหรับคันนี้รับประกันสภาพรถไม่มีชนนะคะ เครื่องยนต์เดิมสภาพรถเดิมๆพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับตอนนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้พร้อมแล้วนะคะ วันแรกที่ปุ้ยมารีวิวกันตอนนั้นรถเพิ่งเข้าใหม่ล่าสุดนะคะ แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่ารถสภาพพร้อมใช้งานนะคะ รถพร้อมขายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะรายละเอียดรถสวยสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับไทเกอร์คันนี้ได้เป็นสี่ประตูนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะคะ ถือว่าสภาพเครื่องยนต์นะคะ ไม่ใหญ่เกินไปนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะอ่าคันนี้พิเศษยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของรายละเอียดรถนะคะคันนี้นะคะเราจะได้ในส่วนของนะคะ ลูกค้าเดิมใส่แม็กมาให้เรียบร้อยนะคะ ติดแม็กมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของนะคะ ในส่วนของรถ ไทเกอร์คันนี้นะคะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานเดินทางต่างจังหวัดได้ปกตินะคะ คันนี้เป็นรถบ้านแท้รถบ้านเดิมนะคะราคาหน้าป้ายนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเราไม่ขาย คันนี้ขายเป็นแค่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นพอนะคะ อ่า คันนี้นะคะ รถสวย อันนี้คือแต่งสติกเกอร์เดิมมาให้นะคะ เราจะไม่เอาออกนะคะ ลูกค้า นะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ คันนี้คือ เรานะคะ เก็บรายละเอียดให้พร้อมแล้วพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า อ่ะ น้ำมันเติมให้พร้อมนะคะ นะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับคลิปนี้ ลูกค้าที่สนใจรีบติดต่อสอบถามหาปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ คลิปนี้ปุ้ยเติมน้ำมันฟรีให้เต็มถังเลยนะคะสำหรับ Toyota Tiger คันนี้นะคะ เป็นรถสี่ประตูนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยสภาพภายในแบบสวยๆกันเลย อันนี้เป็นรถบ้านลูกค้าดูแลดีมากนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพเดิมๆนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ รายละเอียดรถสวยนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากจะแนะนำสำหรับ Toyota Tiger นะคะ สี่ประตูนะคะ คันนี้ สี่ประตูเครื่องยนต์ สอง พันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะเติมน้ำมันดีเซลได้เลยนะคะคันนี้พิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะพร้อมแม็กแล้วมี Android มาให้เรียบร้อยนะคะลูกค้าเดิมติดมาให้แล้วนะคะพร้อมเครื่องเสียงนะคะ แอมให้เรียบร้อยนะคะเครื่องขยายเสียงบอกได้เลยว่าใครได้คันนี้ไปสุดคุ้มมากๆนะคะในส่วนของบอกเลยแล้วว่าเปิดเครื่องเสียงนี่ชัดเจนกระหึ่มแน่นอนสำหรับ Toyota Tiger คันนี้นะคะราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะพอพร้อมแม็กนะคะลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนยางเพิ่มนะคะคันนี้นะคะ มาใส่ยางใหม่มาให้แล้วพร้อมแม็กนะคะสำหรับไทเกอร์คันนี้สภาพรถแบบบอกได้เลยว่าใครได้ไปนี่อิจฉาแน่นอนนะคะบอกได้เลยว่าใครที่ดูคลิปนี้ก่อนรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะราคาเป็นแค่แสน หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นสำหรับนะคะคลิปนี้นะคะรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะโปรโมชั่นเติมน้ำมันฟรีให้เต็มถังเลยนะคะสำหรับ Toyota Tiger คันนี้นะคะยางมาใหม่พร้อมพร้อมแม็กเลยนะคะสำหรับคันนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางเพิ่มนะคะลูกค้านะคะบอกได้เลยว่าสภาพเครื่องยนต์นะคะเดิมๆนะคะไม่มีประวัติการชนเลยนะคะมาพร้อมแครี่บอย นะคะอ่ะ มีกันชนใส่มาให้ด้วยนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าใครที่หารถใช้งานสภาพดีๆสักหนึ่งคันนะคะราคาไม่เกิน สองแสน บาทแนะนำเลยค่ะเป็น Toyota Tiger คันนี้สีบรอนซ์เงินนะคะเป็นรถปี สองพันสาม แต่บอกได้เลยว่าสภาพรถแบบ ไม่ช้ำนะคะรถบ้านดูแลดีมากนะคะสำหรับคันนี้นะแครี่บอยด้านหลังสามารถเปิดได้ปกตินะคะใช้งานได้ปกติเลยนะคะแม็กไลเนอร์นะคะลูกค้าจะสังเกตได้เลยนะคะแม็กไลเนอร์ไม่มีช้ำเลยเพราะว่าเจ้าของเดิมนะคะใช้งานแบบว่า ดูแลรักษาดีมากนะคะ กระบะหลังนะคะ สามารถเปิดใช้งานได้ปกตินะคะฝาท้ายเปิดใช้งานได้ปกตินะคะคันนี้ราคาไม่เกิน สองแสน บาทนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หกค่ะปุ้ยเพชรยนต์นะคะลูกค้าคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะสำหรับท่านใดนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจจะโอนล็อกจองรถไว้ก่อนได้เลยค่ะ ห้าพัน บาทนะคะติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ได้เลยค่ะนะคะแอดไลน์ ไอ ดี ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ได้เลยนะคะอ่ะลูกค้าที่สนใจนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยมั่นใจ มั่นใจได้เลยนะคะ ในคุณภาพนะคะ คัดมาให้เรียบร้อย ตอนนี้เก็บงานรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สภาพสวยเดิมๆนะคะคันนี้เป็นรถบ้านแท้นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เป็นไทเกอร์สี่ประตูปี สองพันสาม สองจุดห้า นะคะ คันนี้เป็นดีเซลนะคะ ปี สองพันสาม สภาพเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาชมนะคะ ในส่วนของสภาพห้องเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างค่ะ สภาพห้องเครื่องนะคะ ลูกค้ามาดูคันหน้ากันก่อนนะคะ ปี สองพันสาม คันหน้าเดิมหรือเปล่านะคะอ่ะดูชัดเจนกันเลยนะคะ เลขตัวคันหน้า เลขตอกเดิมจากศูนย์จากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ รับประกันเลยรถสวยไม่มีชนแน่นอนนะคะสำหรับนะคะ TOYOTA Tiger คันนี้นะคะเพจอ่ะเพจเป็นยังไงบ้างเพจเดิมหรือเปล่านะคะอ่ะสังเกตกันได้ชัดเจนเลยนะคะเพจเพจรถนะคะเป็นเพจเดิมนะคะดูสภาพเพจนะคะยังใหม่เอี่ยมกิ๊บแน่นอนนะคะสภาพนะคะน็อตนะคะอ่าดูชมกันได้เลยนะคะแบตเตอรี่แบตเตอรี่นะคะแบตเตอรี่โอเคยังอยู่ในเกณฑ์พร้อมใช้งานอยู่นะคะแต่ในส่วนของอ่ะเดี๋ยวเราจะตรวจเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะคะในส่วนของแบตเตอรี่เครื่องยนต์นะคะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะลูกค้าจะสังเกตได้เลยนะคะว่านะคะสภาพเครื่องนี้โหโหนี่แบบรถปี สองพันสาม จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะลูกค้าดูได้เลยนะคะสภาพเครื่องนะคะสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้เราสวยหนึ่งคันนะคะที่อยากจะแนะนำค่ะฝากระโปรงหน้าเป็นไงบ้างนะคะรถราคาไม่เกิน สองแสน บาทดีจริงหรือเปล่านะคะเราจะมาพามาชมนะคะความเดิมความสวยของรถนะคะอ่ะโลโก้โตต้ายังอยู่ครบนะคะสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะลูกค้าบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านใดที่ได้ไปนะคะฉนวนกันความร้อนยังไม่ขาดยังไม่หลุดเลยนะคะลูกค้าดูจากสภาพนะคะคันนี้ราคาเป็นแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นพิเศษสำหรับคลิปนี้เติมน้ำมันฟรีเต็มถังให้เลยนะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถโอนจองกับปุ้ยได้ค่ะศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หกนะคะปุ้ยเพชรยนต์นะคะเราเปิดบริการทุกวันนะคะลูกค้าไม่มีวันหยุดนะลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูรถจริงก่อนก็ได้นะคะสามารถเข้ามาชมรถกันก่อนได้เลยค่ะที่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดมีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะมาไม่ถูกสามารถติดต่อที่เบอร์ปุ้ยค่ะศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หกนะคะอย่าลืมนะคะโทรหาปุ้ยได้ตลอดนะคะลูกค้าโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะอย่าลืมติดต่อหาปุ้ยได้นะคะศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หกสองสี่หกหก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ แอดไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะคะ พร้อมให้คำตอบนะคะ ทุกข้อสงสัยนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ฝากกด subscribe สั่นกระดิ่งนะคะ ไว้ได้เลยนะคะ กดติดตามไว้ได้นะคะ เพื่อจะมาอัปเดตรถสวยๆ รถสภาพดีๆ พร้อมใช้งานนะคะ คันไหนที่ถูกใจสามารถนะคะ โอนจองรถกันได้นะคะ โดยที่นะคะบอกได้เลยว่าออนไลน์ก็สามารถโอนได้ตอนนี้นะคะระบบนะคะก้าวไกลนะคะ เทคโนโลยีบอกได้เลยว่าทันสมัยสุดๆกันไปเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพบกับรถคันไหนวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ